โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มเลยโอ้ ก้นลอยเลย
สวัสดีค่ะแม่เอ น้องเกดน้องกาย ตอนนี้นะคะ พวกเราก็ยังอยู่กันที่โรงแรม
อยู่ที่ไหนคะ
Grande Centre Point Pattaya ค่ะ
ว้าวแกเซ็นเตอร์พอยต์พัทยาข้างหลังนี่เป็นอะไรกันเนี่ยฮะ
จะพา นี้จะมาพาทุกคนมาสนุกกับสวนน้ำของเขาค่ะ
โอ้เด็กๆพร้อมเล่นยังคะลูก
พร้อมแล้ว
ฮะพร้อมไหมอ่ะไป
คือจะบอกว่า
อะไร
ห้างอะไรก็ไม่รู้มีทั้งห้างไอ้โรงแรมอะไรก็ไม่รู้นะคะมีทั้งสวนน้ำมีทั้งห้างโอ้โห
อ๋อโอเค
สบายอุรา
อย่าลืมไปดูคลิปเก่าด้วยนะคะอ่ะวันนี้นะคะไปเลยไหม ไปเลย โอ้โอ้โอ้ โอ้โหโอ้โห ตรงนี้มันเป็นอะไรคะ มันเป็นเหมือนกับสเปซเหรอคะหมาม้าขา
น่าจะอย่าง
ฮะยานอวกาศอะไรอย่างเงี้ยนะ
เดี๋ยวอัปเดตพุงน้อยๆก่อน
เอาพุงน้อยๆเอามาม้าค่ะเออกี่สัปดาห์แล้ว
เอ่อสิบสองสัปดาห์แล้ว
สิบสองนะคะโอเค
สามเดือนแล้วค่ะ
อ่า เอากายไปไหนแล้วครับกายโอ้โห ไปไปตามกายไปดีกว่า สนุกมากเลยอ่ะไปเลยไปเลยทางไหน
เหนื่อยมาก
อะ <laughs> โอ้โห โอ้โหโอ้โห วิ่งผ่านไปเลยเหรอ โอ้โหผ่านด้วย โอ้ หนาวหนาวหนาว เออไปไปผมไม่มีสไลเดอร์วิ่งผ่านเลย โอ้ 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 ไปมาเลยไปสไลเดอร์กัน
จะบอกว่าที่ ไม่ได้มีอย่างเดียวยังมีปืนอีกด้วย
มีปืนด้วยเหรออ๋อไปสไลเดอร์เร็วไป ไป เอาละค่ะตอนนี้นะฮะเราขึ้นมารอสไลเดอร์แล้ว อ่า อันนี้เคยเล่นหรือยังฮะ
เคยเล่นแล้วค่ะ
ฮะ อ๋อเสียวไส้ไหมอันนี้
แต่มามาห้ามเล่นนะ
มาม่าเล่นไม่ได้เออ ไม่ใช่นี่คนอ้วน
โอเวอร์หนึ่งร้อยกิโล
อันนี้คนอ้วน มาม่าท้องก็เล่นไม่ได้อยู่ดีมาม่าไม่ควรเล่นนะฮะอ่าเราก็เล่นกันสามคน อ่ากายไปแล้วฮะ
ไปตามคนได้นะ
อ่าไปสามคนเหรออ่าไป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 สามคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ใจเย็นเย็นก่อน
สามคนไปได้เหรอ
ต่อต่อเลยนะ ว้า โอ้ โอ้ยสามคนเลยโอ้ย โอ้ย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  สามแถวเลยมามา เมื่อกี้นะ ฟ้องก่อน มันมีป้ายห้ามคนน้ำหนักเกิน หนึ่งร้อยกิโลกายชี้เลยอย่างเงี้ยบาบาไม่ได้โอ้ยโอ้ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้กายโอ้กายโอ้โห โอ้โห โอ้โอ้มีปืนด้วยโอ้โหยิงโอ้โหยิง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  โอ้โห โอ้โห โอ้โหยิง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 ฟ้าคนเดียวเลยนะ เอา สนุกไหม
อ่าตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะสนุกสุดมันกับกิจกรรม Foam Party นะคะ ทุกๆวันพฤหัสศุกร์เสาร์ช่วงบ่ายสี่โมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งเนี่ยเขาจะมีกิจกรรม
อ๋อเขามี Foam Party เหรอคะ
ให้เล่นฟรีค่ะ
อ๋อตอนนี้เขากำลังจะเริ่มแล้วนะเห็นเขาบอกโอ้นี่เด็กๆมารอเต็มเลย
ต้องเขาบอกว่าอีกสองนาที
น้องเกรซน้องกายไปไหนแล้วล่ะคะเนี่ย
อยู่ในนี้แหละ
ฮะไหนไหนเกรซไม่มา อ่าแล้วมีอะไรคะ
และระหว่างที่ทำกิจกรรมเขามีแจกพวกไอติมขนมให้เด็กๆอร่อยเพลิดเพลินด้วยค่ะเดินมาดูตรง้นี้
โอ้ โอ มาดูมาดูดูโอ้พาไปดูไปดูไปดู โอ้ โอ้นี่มีไอติมด้วยเหรอคะโอ
นี่ค่ะ ใช่เขาเสิร์ฟแบ้บนี้เลยค่ะ
อ๋อต้องจ่ายตังค์ไหมครับ ไม่ต้องจ่ายตังค์เลยโอ้โห
เก็บภาพสวยๆไปพร้อมกันครับสิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง Let's go
โอ้ เต็มเลยกาย ของเต็มเลย โอ้ โอ้ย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  โอ้ยบอกกันเต็มเลยโอ้โห
ช่วงบ่ายเต็มแม็กเลยนะครับวันนี้
ที่ไหนอ่ะ
อย่างที่เรียนแจ้งนะสำหรับทุกคนที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ
โอ้โห
เรามีขนมแจกรัวๆแน่นอน เรียนเชิญท่านผู้ความเก็บภาพสวยๆเป็นที่ระลึกให้คุณน้องคุณหนูด้วยนะครับ
โอ้ยสวย ดีไหม ชอบไหม โอ้โห กายไปไหนแล้วไปรับเร็วไปรับฟองเร็วมามา
ของเราปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนไม่มีสารเคมีใดๆเจือปนทั้งสิ้น มีค่าเป็นกลางนะครับไม่มีกรดไม่มีด่างไม่แสบไม่แพ้ไม่คันนะครับเรียนเชิญได้เลยนะครับ
โอ้โห ฟองเยอะ ฟองเยอะ
เรียนเชิญความมันได้ที่สระเด็กของเราได้เลยนะครับ
อะไร โอ้ โอ้โอ้โอ้
เรียนเชิญครับสำหรับท่านใดที่ยังไม่เคยสัมผัสปาร์ตี้โฟมของเรานะครับ
โอ้
เรียนแจ้งกิจกรรมนะสิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะ
มันกันใหญ่เลยโอ้โห
เรามี water aerobic ที่น้องคุณหนูนะผู้ใหญ่ก็เล่นได้นะเด็กเล็ก้เด็กโตเข้าร่วมกิจกรรมได้หมดนะครับ
โอ หายไปอีกแล้วอ่ะหายไปอีกแล้วอ่ะโอ้โห โอ้โห
นี่จะบอกว่าที่นี่เขาบอกว่าโฟมเนี่ยปลอดภัยไม่มีสารเคมีไม่แสบตาด้วย
เต็มเลย อ๋อ อ๋อดีมากเลยค่ะ
คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องเป็นห่วงเลย
ไม่ต้องกันห่วงนะโอ้โห โอ้โห โอ้โหโอ้โห อร่อยไหม อร่อยเหรอโอ้โห เดี๋ยวเขามีขนมอีกนะอ่านี่กินไอติมไปก่อน
เลยนะวันนี้แดนมันที่สุดในสระนะครับ
โอ้นี่มีขนมแจกด้วย
ส่วนรางวัลนี้นะครับรางวัลนี้สำหรับแชมป์ water aerobic ครับสิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับสิบเจ็ดนาฬิกาตรงนะครับเราไม่มีโม้นะครับแดนมันปุ๊บ
ถ้าเต้นมันได้ขนมด้วยนะเออมีรางวัลนะ
ตาครับสักครู่ครับ
ไหนเต้นเลยดีบดีบดีบเดี๋ยวเอออะไรเราอายอะไรเรา
อ้าวสุดยอด
กายทำอะไรกาย ฮะสู้กับฟองเหรอ ฮะสู้กับฟองเหรอ
ถ้ามือขวาเราจะรู้ว่าพร้อมแน่นอนผู้ขวางด้วยครับผู้ขวางขอมือขวาด้วยครับขอมือขวาด้วยแน่นอนมือขวาอยู่ฝั่งนี้นะมือขวา อันนี้พร้อมอันนี้พร้อมยก up and down up and down เอาเรียนเชิญท่านผู้ปกครองด้วยครับเรียนเชิญท่านผู้ปกครองทุกท่านด้วยน้องหนูทุกคนด้วยสำหรับใครที่เข้าร่วมกิจกรรมเราแจกทุกคนรัวๆแน่นอนฝั่งนู้นเราก็แจกครับฝั่งนู้นเราก็แจก หวาน เปลี่ยนเพลงหน่อยครับดีเจพิพัฒน์ตอนนี้น้องบอกว่าไม่เข้าจังหวะนะครับน้องบอกไม่เข้าจังหวะนะครับ ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อขนมดีกว่าฮึบฮึบฮึบหวานฮึบ up and down up and down ตั้งแขนมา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 แล้วโยกตามจังหวะสวยๆสวยๆแล้วพร้อมกันเตรียมพร้อม สวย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 ขวาซ้ายขวาซ้าย
อ่าหนูได้อะไรคะเคสโอ้ยมีแจกขนมด้วยอ๋อ กายได้ขนมเปล่าอ๋อมามาฝากมาป้าไว้ โอ้เพียบเลยค่ะโอ้ โหดูขนมเพียบเลยโอ้ยโอ้ยหล่นหล่น โอ้ โอ้ยเล่นฟรีได้ขนมกลับบ้าน ก้นลอยเลย ก้นลอยเลย ป๊าป๊าเล่นไหม
ไม่
ไม่เอา อ่ะก็ใครนะฮะที่อยากจะมาสนุกแบบนี้นะก็มาได้ที่โรงแรม Grande Centre Point Pattaya นะคะมีปาร์ตี้โฟมสนุกไหม
สนุก
สนุกมากเลยนะมีสไลเดอร์มีสวนน้ำด้วยนะคะ
อ่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะปาร์ตี้โฟมทุกเย็นวันพฤหัสศุกร์เสาร์เวลาสี่บ่ายสี่ครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
สนุกมากมีเมื่อกี้มีแอโรบิกด้วยนะคะในน้ำแจกของรางวัลมากมายอ่ะอ่ะวันนี้ไปก่อนดีกว่าบ๊ายบาย
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะ บ๊ายบาย